ปู่ฝันดีบ่
บ่บ่บ่ผมจะถามถอนเลย
บ่ครับไปถามปู่เนาะครับเนาะ
เออ เออ
ถามปู่เหมือนผู้เดียว
เออขนาดตอนนั้นเก่งยำเด็ก
ครับ โอ้
ไปว่าเก่ง
บ่ครับบ่ฝันได้บ่ครับ
บ่ฝันน้ำเด็กจ้า
อืม
เป็นไงบุญนี่
แต่ว่ามาจำพรรษานี่เดือนบ่ครับ
หกเจ็ดปี
เจ็ดปีนี่จักหน่อย
เออพวกวิชาได้นี่
ครับ
พวกวิชาสามหมู่บ้าน
ฮะ
เก้าสิบไร่ผม
บริเวณวัดบ่ครับอืม
งาน
เก้าสิบไร่
งาน พุ่นหอดร้านลงอ่อย
ครับ ปู่ดูแลอยู่ผู้เดียวเนี่ยองค์เดียวบ่ครับ
เออ
อืม
เรื่องสอนมาอยู่เป็นหมู่
ก็เลยนิมนต์ปู่เหมือนมาประจำพรรษานำ
<laughs>
บอกบุญนะครับเมื่อได้ก่อบุญ
วันที่หนึ่งที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อเขาพรรษาแล้ว
ยี่สิบเอ็ดบ่ครับอืม
เออ วันที่ยี่สิบพระนาเขาพรรษาเนาะ
ครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดบริษัทว่า
ครับ
มันบอกหมู่เขา
อยู่ที่วัดนี่ก่อนครับหลวงพ่อ
วัดธรรมดาน
ธรรมบันดาล
งาน
หรือว่าวัดป่าคำเชียงวันบ่ครับเป็นเอิญ
งาน การทำเชียงวัน
วัดป่าคำเชียงวันนะครับเนาะอยู่ติดถนนระหว่าง
งาน
อำเภอสมเด็จไปปากทางสางเสี่ยว
งาน ที่ที่
ใกล้ๆปากทางสางเสี่ยวนะครับเนาะ
ที่ที่สอดสอท่อหนวด
ครับ
ที่รีสอร์ท
อืม อืม ครับครับ
นี่สถานี วิทยุเขาอยู่
ครับ เอาใครอยากร่วมเดินทางมาทำบุญที่วัดก็เดินทางมาได้มาหลวงพ่อเนาะ
งาน
วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นวันรวมเนาะ
ที่ยี่สิบเอ็ดทอด
อ๋อ วันทอด
ร่วมทอดพร้อมร่วมพร้อมทอดพร้อม
อ๋อ ภายในมือเดียวกัน
งานเลย
ครับ
แดดมาก
เหมือนสำหรับตัวเลขโชคลาภ หลวงพ่อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝันเพิ่นมาอยู่นี่
ขึ้นมาของนั่นมาช่วย
ครับ อ่ะสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินจะมาตามต่อสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของปู่เหมือนนะครับ ปู่เหมือนงวดที่ผ่านมา มือสุดท้ายแอดมินมาตามวันสุดท้าย มีเจ้าที่มาบอกนะครับ ได้สามตัวตรงนะครับห้าศูนย์สามนะครับ แต่ว่าแอดมินมาตามนะครับเด้อ แต่เลขความฝันที่แอดมินมาตามของปู่ เพิ่นให้ห้า ศูนย์แปดนะครับ ห้าศูนย์แปด แปดศูนย์แปดนะครับ ตีจากตำราความฝันนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ปู่เพิ่นจะฝันได้ตัวใดนะครับ ให้ไปติดตามนำกันด้วยครับเด้อ โอ้ฝนตกว่าปูมาเปียกแท้
ว่าจะฝนตก
ฝนตกนะครับเนาะ
ฝนตก
อืมบ้านผมนึกว่าตกมันเนี่ย แสดงว่าตกเมื่อวานมาปู
ถ้าเป็นรถไถนี่แหละ
<laughs> เปลี่ยนขั้นมาปูจำมาได้เมื่อนั้นขั้นเก๋งสีขาว
นั่งบ่ได้บ่มีสา
<laughs> ครับ เออถ่าเก็บตังค์แป๊บหนึ่งอ่ะนมัสการปู่
อ่ะเจริญเจริญพร
อ๋อเครื่องเสียงมันจะดังดีแท้ปู่
ดังดีอยู่ดิ
<laughs>
เขามาจันจ้างหมอลำอันอันนั้น
ครับ
เอาเกาเที่ยวตู้นี่ไปด้วย
ครับ ยกไปเสียบเลยเนาะปู่เนาะ
อันบ้านน้องกุ้งน้อย
ครับ
มือวันที่แปดจะไปพาเขาไป
จิตนิมนต์บ่ครับ
เออเพิ่นอันนิมนต์ไปเทศอวยพรเขาให้เอาหมอลำไปน้ำเขาให้เท่าไรก็บอกว่าเขาให้ไปโลด
อืม ครับ ให้เอาหมอลำไปนำ
หมอลำหมอลำไปน้ำพูหนึ่งตู้กับตู้น้อยปูตู้ปูแต่ม้วนอยู่เขาจันว่า
ครับ กระทัดรัดดีเนาะครับเนาะ ยกพกพาได้สบาย หมอลำผู้ใดจะไปเนี่ยปู่
ดวงเดือน
ดวงเดือนบ่ครับ อืม แม่ดวงเดือน
ดวงเดือน
กับไผครับอันนี้
ครับหมอลำอันน้อยนี่บ้านโคกเจริญหมอลำอย่าง
ครับ
หมอลำสมเพชรน้อยเสียงทอง
อืม ครับ
เอาปูท่านไหนได้อยู่ดิ
กราบนมัสการค่ะปู่
อาจเจริญเจริญพร
เป็นได้ได้กองงวดที่แล้วมื้อสุดท้ายที่ผมบ่ได้
เอาหวดสุดต้องหัน
ครับ
มือที่ออกน่ะมันจังมาบอกมาน้องมาสามคนซุ้มตายแล้วนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เออซุ้มตายแล้วมามาสามคน
ขออนุญาตนะปู่
มาอันญาติพี่น้องมาหากระเบิงทำนายน่ะมีสามศูนย์ห้า
ได้สามตัวตรง
แล้วก็มีสามศูนย์สาม
ครับ
ค่ะ
อืมปู่ฝัน
ผู้ก็บ่ได้บอกไผแล้วผู้ก็ไปซื้อเอาผู้ก็ได้ห้าพัน
ครับ
อ่าไม่ได้บอกค่ะ
<laughs> ปู่ซื้อเอาเอง
ผู้บอกฮอด
ผมก็บ่ได้มานะครับ ปู่
เออ
บ่ได้มาตามมื้อสุดท้าย
เอฟ ซี เนาะปูเนาะ
เออบ่ได้บอกไป
ค่ะ
อืม เพิ่นมาบอกมื้อสุดท้ายเลยบ่ครับปู่
มือมือสุดท้ายเลยมืออันบอกสามศูนย์สาม
ครับ ครับ โอ้ทำไมเสียดายแท้ปู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้บ่ได้มา
ครับ เพิ่นยังบ่มา
บ่ทันมาบอกบ่ทันมาบอก
โอ้ เป็นแม่หญิงบ่ครับปู่
เอาน้องสาวไปยิง
โอ้เป็นน้อง
ซุ้มเขาตายแล้ว
ครับ
สามคนอีหอมอีน้องสาวหลาค่ะอีเพ็งกับแม่หน
ครับ
ค่ะ
อม
ค่ะ
เป็นน้องสาวปู่
เป็นน้องสาว
เอาผู้นี้ก็เคยมาได้ปูเคยเว้าให้ฟังอยู่
อืมครับ
เออนี่นะหนอมนี่ล่ะ
แม่นบ่ปู
ครับ
คันหนอมมานี่เป็นนันโรดเป็นศูนย์สามโรด
ค่ะ
ครับ อืม
เออเป็นศูนย์สาม
ต้องเสียดายแท้ปู่ มากับมามือสุดท้ายเนาะ
เออมามือสีออกน่ะ
ครับ
อันก็บ่บอกไผแล้วก็มีเจ้าของไปซื้อเอารถ
ค่ะ
โลโก้รถซื้อของมันก็น่าเทียมันได้มันเข้าว่าซั่น
อืมปูก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เออก็ได้อันห้าพัน
ค่ะ
บ่ได้บอกญาติโยมบ่ปู่เพิ่นมาทำ
บ่ได้บอกไผ
มาตักบาตร <laughs>
อ๋อบ่ได้บอกไผจักคนมีแต่ซื้อเอาเลย
ผู้ใดบอกผู้ใด
อืม
โทรไปซื้อเอาเองเลย
ผู้ใด
ครับ
ค่ะ โอ้ ปู่โทรไปเอาเลย
แต่สามตัวตรงเลยนะปู่เนาะ
บ่บอกฮอดแอดมินเนาะปู่ก็ได้
เออ บ่บอกไผอันว่ามันจอดเอาเพิ่นสิบ่เอาส่งไปดอกติว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
คันแม่นบอกก็ส่งไปได้อยู่แม่นบ่
โทรศัพท์แล้วปู่
อืม
บ่แม่นยามมื้อเช้าได้อยู่ค่ะเทื่อ เอฟ ซี เพิ่นฟังอยู่สิ เพิ่นก็เฮาก็สิได้ลงคลิปให้เพิ่นลงในช็อตในเรียวไปสินะคะ
เออ เออ เออ
ผู้ใดที่เขาติดตามเขาสนใจเขาเจ้าเขาเจ้าก็สิเห็นไหมค่ะปู่
บาดที่นี่
ค่ะ
ฝัน
ปู่ฝัน
ฝันได้กบตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะปู่
อ่าฝันได้กบตัวหนึ่งถ้าได้เบิ่งฮอดอันตำรากบมันเป็นจั่งใดบุ
โอ้ทุกครั้งก็ต้องเบิ่งตำราแม่นบ่ปู่
เบิ่งตำราดิ
ครับ
คันเราฝันเห็นหยังก็เบิ่งตามอันนั้น
ค่ะ ค่ะ
เอาเด้อ
อ่ะ
เอา
ถ่าซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาตำรามาให้เบิ่งเด้อ
เดี๋ยวให้ปูผมเปิดตำราให้เบิ่งเอาจ๊ะจ๊ะงวดที่ผ่านมาปูได้สามตัวตรงแต่แอดมินบ่ได้มาตามเพราะว่ามือสุดท้ายเพิ่นมาบอกแรงแรงวันที่หนึ่งเลยแรงวันที่สามสิบเนาะปูตอนนั้นเนาะ
อ่าอืมมีตำราก่อนเด้อ
เดี๋ยวให้ปูเปิดตำรา
ตำราให้เบิ่ง
ครับ
ฝันได้กบตัวหนึ่งจับไปที่กบไปใส่หม้อกบมันเต้นออกมันจับเขามาใส่อีก
ครับแสดงว่าได้อยู่เนาะครับเนาะ
ได้กบ
จับเข้ามามันใส่หม้อคือเก่า
จับใส่หม้อฝันได้กบเด้อจับกบเด้อ
ฝัน
ฝันเห็นกบได้ยินเสียงกบหรือจับกบฝูงเอ่อจำนวนมากหรือได้จับกบทำนายว่าจะได้โชคลาภทางค้าขายนายหน้าหรือการเสี่ยงโชคได้เลื่อนตำแหน่งการงานหรือได้รับชื่อเสียงดีเด่นเพราะเดี๋ยวเขาจะมาม้วนประเทศในมือวันที่แปด
ครับอืม
โอ้เขาจะเพิ่นนิมนต์ไปเทศน์
<laughs> ได้งานบ่ครับ
ม้วนประเทศเด้อนี่นะจะรับชื่อเสียงดีเด่นนี่
บ่ปู่ ค่ะ อ่
ครับ
เขาให้เอาหมอลำไปนำ
า ค่ะ
คู่หนึ่ง
ค่ะ
เออก็ได้หมอลำดวงเดือนกับหมอลำอันสมเพชรน้อยนี่ละ
อื
ค่ะโอ้แม่
ม
ไป
ดวงเดือนได้ไปบ่พ่อ
ไปดวงเดือน
ครับ
โอ้ยปู่
อันเลขเด้อเลขคนมันบอกเด้อกบเด้อ
ครับ
หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเก้า
ค่ะปู่
หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเก้า
เออ
โอ้ยยุงกัดปู่หลาย
นุ่มกัดไหลดิปุ๊บ
ว่าจะได้ปู่ปู่บ่เอาพัดลมเป่าเจ้าของเนาะค่ะเนาะ
ลืม
มันอันยุงหลายแม่ปู่
เออมันบนนี้จากพะโล้กับเพื่อ
มันฝนตกเนาะค่ะเนาะโอ้เฮ็ดละโงกขึ้นถ้าได้ช่วงนี้ปู่เนาะ
อืมบ่ได้เดี๋ยวครับผมมีขนม
ปู่ต้องเป่าพัดลมจักหน่อยย่านยุงกัดปู่
อ่ะ
ค่ะพี่น้อง
น้องก็มาอีก
ค่ะ
ซุ้มตายมามือมือออกเลขก็มา
อ๋อน้องมา
มาอีกน้องมันผู้ตายแล้วนั่นมาอีก
น้องผู้ตายมาหาอีกงวด
เออเอาอันอันกาแฟมาถวาย
ค่ะ
เอาเอาโอวัลตินมาถวาย
โอ้เพิ่นบอกเลขถือเพิ่นก็เอากาแฟกับโอวัลตินมาถวายบ่ปู่
เออ เอามาถวายเฮ็ดได้จับโจกแก้ว
งวดแล้วเพิ่นบอกตัวใดก็ปู่
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สามเข่าสามศูนย์เนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะ
นั่นล่ะ
กับ กับสามศูนย์ห้าป่ะปู
กับ
ห้าสามศูนย์
สามศูนย์ห้า
ครับ
กูก็ไปซื้อไว้ยี่สิบบาท
อ๋อ
โต๊ดไว้ยี่สิบบาทมันออกได้ตัวโต๊ด
สามศูนย์สามกับสามศูนย์ห้า
เออสามศูนย์สามพวกก็มาซื้ออันศูนย์สามนี่อ่ะ
ค่ะ
บ่ได้กลับตรงนี้ซื้อศูนย์สามตัวเดียวนี่เลย
เพิ่นเพิ่นมาบอกเอ่อวันที่สามสิบป่ะปู่
วันที่ วันที่เท่าไหร่น่ะมือเลขมือเลขออกนั่นวันที่
มื้อเลขออกแล้วเนาะ ก่อนที่แจ้งก็เป็นวันที่หนึ่งแล้วเนาะปู่
เออตี ตีสี่อืมนี่ละ
ค่ะ
พากันมาเอื้อยกับน้องพากันมากันมา
ค่ะ
บาดนี้มาอีก
มาอีกแล้ว
เออมาอีกแล้ว
ค่ะ
เอากันมาถวาย
ค่ะ
กระตรงกับกระปูได้กบด้วยบาดนี้ เออ
ปู่ก็ฝันแล้วก็เทิงเพิ่นเอาของมาถวายพร้อม
เออเออ
ปู่ฝันได้จับกบแม่นบ่ค่ะ
อันได้จับกบตัวหนึ่ง
แปลว่าจากไหนเนาะบ้านนี้พี่น้องซอยแปรหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
กบมัน ได้จับกบตัวหนึ่งสิบนสิบเก้าบ่
ปูตีเมื่อกี้เป็นหนึ่งกับ
เท่าใดปู่
หนึ่งเก้ากับยังก่อครับ
หนึ่งเก้า
ปู่ตีไว้แล้วหนึ่งเก้านะคะ
กบหนึ่งเก้ากับสิบเอ็ด
กับหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเก้า
เออ
หนึ่งหนึ่ง
เออสิบเอ็ดกับหนึ่งหนึ่งกันเดียวกันนะนะ
ครับ
<laughs> เนี่ยมันตีง่าย
สรุปแล้วเนอน
เออ
ตีจากความฝันปูเลยจับกบก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เออ เออ
กับหนึ่งหนึ่ง
เออเลขสามตัวเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
เอาบ่เลขสามตัว
เอาครับปู
รวยเร็วดิ
ครับ
ค่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่ง
อืม สี่หนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง
เออเจ็ดหนึ่งสี่ มีอยู่สี่คู่ ศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งสี่ปะปู
อ่า
เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่
ไว้ เก้าหนึ่งหนึ่ง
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 เก้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งเก้าอีกชุดหนึ่งละปู
อือ อ่า อีกชุดหนึ่งนั่นเจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
เออชุดที่สี่นั่นศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับเจ็ดหนึ่งสี่
อืม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่า
อ๋อ โอเคบาน
นี่ล่ะ
ครับ ตีจากตำราเลยเนาะปูเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันมันใกล้มือมันอาจสิโทรไปบอกไหม
ครับ
มันสิตรงกันบ่
ครับ
คันมันตรงกันนะมันตกเก่านี่แปลว่าแน่นอน
เอ้า เก้าหนึ่งหนึ่งมันก็ถูกแล้ว
เออ
แล้วก็มาศูนย์เก้าหนึ่งอีก
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ไป
เออ
อันนั้นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งข้างบนเนี่ย
ลบออกแค่หยัง โอ้ย
เก้าหนึ่งหนึ่งมันมีแล้วข้างบนนะเขียนไปเลย
มันมีเก้าหนึ่งหนึ่งขึ้นนี่ที่เก้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
เจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์เก้าหนึ่งนั่น
ครับ ตรงเป๊ะอะบาด
เออ
เป็นงวดวันที่สิบหกนะปูเนาะ
วันที่สิบหก
วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
อ่า
ปูตีจากความฝัน
อ่า
รอแป๊บหนึ่งรอตัวเลขแป๊บหนึ่งนะครับ
เบิ่งเด้อสิเบิ่งอันนี้ให้พอเบิ่งนี่มันตัวเดียวกัน
เจ็ดหกหนึ่ง
ตัวเดียวกัน มันออกจากอัน อันอันมาถวายนั่นนี่ล่ะมาก
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
ที่สุดที่ซื้อนักหนานี่
อืม
ก็บ่นะก็ว่าไอ้ตัวละสี่ห้าสิบนี่ล่ะ
ครับอ่ะไว้เป็นแนวทางไว้นะครับเพราะว่า
เออเป็นแนวทางบอก
ปูเพิ่นฝันต่องวดนะครับ ปูเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีนะครับ กับผีเจ้าที่มาบอกคือเก่านะครับ ตีจากความฝันก็คือได้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับหนึ่งหนึ่งนะครับสองตัวตีจากตำราฝันนะครับสามตัวจะมีเก้าหนึ่งหนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งและเจ็ดสี่หนึ่งนะครับเอาไว้เป็นแนวทางไว้ด้วยครับเรื่องสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผู้ใดเข้ามาขอโชคดีมีโชคลาภเดี๋ยวมารวมทำบุญกับปูนะครับ ในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ เป็นวันรวมนะครับ วันรวมวันถอดมือเดียวกันเนาะปูเนาะ
อ่า
มีหมอ